วางชะตาชาวราศีกันในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวโหรเอกจะวางชะตาให้คุณฟังครับผม ตอนนี้นะครับก็คือชาวราศีกันย์ครับ ชาวราศีกันย์คือราศีแห่งนางงามนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็มีเกณฑ์ดีๆนะครับ มีความมั่นคงนะครับในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของชีวิตนะครับ เริ่มจัดระบบของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารกับภายในตัวเองนะครับ เรียกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ และมีดวงดาวที่โดดเด่นนะครับในเรื่องของการงาน เรียกว่าการงานค่อนข้างมั่นคง การงานดี จะมีความเจริญรุ่งเรืองครับในช่วงนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในด้านของการเงินแล้วเนี่ยนะครับมีเงินเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับมีเกณฑ์ดีๆเข้ามาทำให้เกิดโอกาสในทางการเงินในการหารายได้นะครับซึ่งใครที่ทำงานประจำนะครับเรียกว่ามีโอกาสที่จะสร้างผลงานและทำให้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานทำให้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนั่นเองครับหรือสำหรับใครนะครับทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะมีเกณฑ์นะครับในเรื่องของยอดขายปังๆดังๆเข้ามาในช่วงนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับเนื่องจากดาวพระจันทร์ได้เข้ามาทำมุมในภพกระดุมพระของคุณทำให้เกิดเกณฑ์ที่ดีนะครับและการเงินก็เรียกว่าคล่องตัวและก็สะพัดมากเลยนะครับในด้านของความรักแล้วสำหรับชาวราศีกันย์ช่วงนี้โชคดีอีกด้วยเช่นกันครับถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นโสดคุณก็อาจจะมีคนที่อายุมากกว่านะครับที่อยู่ใกล้ๆกับตัวคุณนะครับมาชอบมารักคุณนะครับแล้วก็ให้ความเมตตากับคุณนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีครอบครัวหรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่ามีความมั่นคงมากในด้านความรักในช่วงนี้ครอบครัวอบอุ่นนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะครับจะต้องระวังหน่อยนึงนะครับดาวราหูอยู่ในภพมรณะนะครับจึงต้องระมัดระวังเรื่องของโรคมะเร็งนะครับโรคร้ายทั้งหลายแหละลองไปตรวจเช็คสุขภาพดูหน่อยแล้วกันนะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับจึงต้องไปตรวจสุขภาพนะครับประจำปีและก็ทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์อย่ากินจังฟู้ดเยอะนั่นเองนะครับจะทำให้ไม่ไปกระตุ้นกับตัวเชื้อโรคที่เป็นมะเร็งนั่นเองนะครับเอาละครับนี่แหละครับก็คือสรุปในชาวราศีกันนะครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ